ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพปาล์มน้ำมันกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเทพพิทักษ์ปาล์มตำบลกะลาเสอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง เป็นศูนย์ถ่ายทอดความรู้และแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการดูแลปาล์มอย่างยั่งยืน ให้กับสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเทพพิทักษ์ปาล์ม และเปิดให้เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มทั่วไปเข้ามาดูงานได้ ซึ่งสมาชิกเกษตรกรกลุ่มจะปลูกต้นพวงชมพูเพื่อช่วยควบคุมแมลง และใช้ฟีโรโมนดักจับด้วงแรดเป็นการควบคุมตามหลักการของการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน เป็นกระบวนการหนึ่งในการปฏิบัติตามมาตรฐาน RSPO
ทาง RSPO นี่เขาจะจะเน้นเรื่องเรื่องการรักษาธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมต่างๆใช่ไหมเขาเลยไม่ตอนผมฉีดยา ฉีดยาเจออะไรข้างห้วยอะไรหมดนั่นหมดแต่ตอนนี้พอลืมมาเรียนรู้ RSPO นี่โอ้มันฉีดยาไม่ได้มันมีผลกับข้างเคียงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ่าคือไอ้ที่ว่ารั้วอะไรอย่างนี้ที่รั้วจะเป็นกลุ่มกองก็เริ่มปลูกต้นไม้ป้องกันการชะล้างอะไรพวกนี้ครับ
ถามว่าได้อะไรจากการเข้าร่วม RSPO นะครับ ผมว่า มันได้หลายอย่างนะครับหนึ่ง ที่ตั้ง RSPO และหน่วยงานภาครัฐต่างๆเขาจะสนับสนุน เกษตรกรก็เพื่อ ให้ ได้ลดต้นทุน ลดต้นทุนก่อน ลดต้นทุนเป็นหลักนะครับ ผมเปรียบเทียบว่า หลังจากเรา จัด นำ ประยุกต์ใช้กว่า สิ่งเหล่านี้มันจะลดต้นทุนได้ประมาณสี่สิบ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
โดยบริษัทเทพพิทักษ์ปาล์มเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงดูแลกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเทพพิทักษ์ปาล์มจังหวัดตรัง หลังเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ต้องการพัฒนาพื้นที่ทำกิน และสร้างความยั่งยืนในอาชีพ ด้วยการเข้าสู่มาตรฐาน RSPO ที่ต้องผ่านการอบรมและความรู้จากนักวิชาการสาขาที่เกี่ยวข้อง เพื่อยกระดับชาวสวนปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืน ซึ่งสิ่งที่ทำให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเทพพิทักษ์ปาล์มจังหวัดตรังโดดเด่น นั่นคือการใช้หลักการตลาด ตั้งแต่ต้นน้ำคือกลุ่มเกษตรกรรายย่อย กลางน้ำคือโรงงานสกัดและโรงกลั่นน้ำมันปาล์ม จนถึงปลายน้ำคือผู้รับซื้อ เป็นการจัดการทางด้านการตลาดอย่างครบวงจร
มีฉันทามติร่วมกันว่าวิธีการ หรือแนวทางเนี่ยเป็นแนวทางที่ถูกต้องที่สุดในการบริหารจัดการความยั่งยืน ก็คือมีผลผลิตที่ที่เป็น physical ที่เป็นจริงจับต้องได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ ที่ออกมาจากโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นของจริงนะครับ ส่งให้กับโรงงาน refine แล้วโรงงาน refinery ในบ้านเราเนี่ยเขาก็เอาไปกลั่นนะครับ ด้วยวิธีการนะครับ จากนั้นก็ส่ง สินค้าเนี่ยให้กับผู้ใช้ปลายทาง ผู้ใช้ปลายทางก็จะไปผลิต นะครับ เป็นขนม เป็นผลิตภัณฑ์ที่เอามาอุปโภคบริโภคเนี่ย แล้วก็ ส่วนประกอบที่ใช้เนี่ยเป็นส่วนประกอบที่เป็น physical อย่างแท้จริง อันนี้จะสร้างความยั่งยืนให้กับกลุ่มอย่างแท้จริงครับ
สำหรับผลผลิตปาล์มน้ำมันทั้งหมดซึ่งมาจากสมาชิกในกลุ่ม จะสามารถขายได้ในราคาปกติเท่ากันทุกคนตลอดทั้งปี รวมถึงทางกลุ่มมีปันผลให้กับสมาชิกเป็นประจำทุกปี และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ทั้งนี้เป็นตามข้อกำหนดของกลุ่มที่ทางสมาชิกร่วมกันลงมติในการประชุมใหญ่สามัญ
เกษตรกร ของกลุ่มเนี่ยที่ มีการจัดการสวนที่เป็นระบบทั้งหมดนะครับ มีการจดบันทึก ที่สมบูรณ์แบบนะครับในสมุด ในสมุดบันทึกเนี่ยก็จะ ให้กับเกษตรกร กิโลละ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เพิ่มจากเดิมนะครับ อันนี้คือเป็นค่าพรีเมียม นะครับ ทุกๆกิโล ปาล์มที่มาขาย
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเทพพิทักษ์ปาล์มนับเป็นต้นแบบของการบริหารกลุ่ม โดยเชื่อมโยงจากต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำ ซึ่งเป็นการตลาดน้ำมันปาล์มคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล รวมทั้งยังสร้างความเชื่อมั่นว่าผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเทพพิทักษ์ปาล์มจังหวัดตรัง มีมาตรฐาน RSPO เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีความปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้บริโภคอย่างแน่นอน